กำลังงามเนาะสาวก้อย
จุ่มๆ เลยจ้ะ สมบูรณ์แฮงจ้ะพี่น้อง
ดอกงามแฮงครับ
พี่น้อง ใส่พริกจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ
นะพี่น้อง สุกแล้วครับ
ใส่ใบแมงลัก เก็บมาแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าไปเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า สิหมานกันบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ 7 บ่สาวก้อย วันที่ 7 เมษายน ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดครับ เมื่อวานนี้ไปเลาะขุดเบิ่งแมงจีโนนครับ ก็มาเลาะเห็ดอยู่คราวหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ฮ้อนแฮงครับ ก็เลยเลาะได้คราวหนึ่งก็ออกเมือครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเช้าแหน่ครับพี่น้อง มาตั้งใจมาหาเห็ดอย่างเดียวเลยครับมื้อนี้ ก็ไปดูไปชมกันครับว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับ
ดอกงามมันจ้ะพี่น้อง
เห็ดบดขอนครับ
มาพ้อเห็ดบดขอนจ้ะพี่น้อง
ลุ้นซุปเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็ได้ซุปหนึ่งครับ
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามจ้ะ
ดอกงามแฮงครับ
โอ้ย พี่น้อง งามมันจ้ะ คนดอกหนึ่งบาน กำลังจูมจ้ะ
โอ้ย ขายาวเนาะ
จ้ะ
กำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ จุ่มๆ เลยจ้ะ สมบูรณ์แฮงจ้ะพี่น้อง
ดอกจูมครับ มดแมงมากินเนาะ
จ้ะ
ตามสิเห็นแต่ละดอกเนาะ
ขาเพิ่นใหญ่
มื้อนี้คนก็หลายครับมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นฮู้ข่าวก็มากันเต็มเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ห่างแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้
จูมงามไหมจ้ะ
ตามที่เห็นแต่ดอกกันย่างจนเหงาครับ
แต่ว่าก็ยังจูมอยู่เนาะ
สีเพิ่นหักบ่เข้มเนาะ
จ้า สีเพิ่นบ่แดงจ้ะพี่น้อง ยามหายากแน่เนาะ สีเพิ่นออกสีละ
ใบไม้ก็หนาๆเนาะ
จ้ะ ดอกจนบานจ้ะพี่น้อง ดอก หนังจนแตกแล้วจ้ะ
เพิ่นอยู่ใต้ขอนเนาะ นั่นบ่
จูมงามอยู่จ้ะพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
ขาใหญ่สมบูรณ์ครับ สามดอกครับที่นี้
จูมเพิ่นจ้ะ อีกดอกหนึ่งบ่าวนัด จูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเห็ดหางเพิ่นจ้ะพี่น้อง ข้างต้นไม้จ้ะ ดอกนี่ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
จูมน้อยเพิ่นครับ
มันเกิดข้างทางแน่นอนนี่ บ่าวนัด ดอกหนึ่งเถอะ
ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เลาะหาแต่เช้าพี่น้อง นี่ก็จนเที่ยง เที่ยงกว่าครับ ได้เห็ดหม่องละดอกสองดอกเนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดห่างแฮงครับมื้อนี้ คันเลาะเมื่อวานก็คือสิพอได้เก็บอยู่เนาะสาวก้อย มื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มากันหลายครับ เห็ดไม้วังเสาร์นี่ก็มาป่าบ้านหนองเม็กเนาะสาวก้อย
จ้า
เลาะป่าบ้านหนองเม็กก็ได้เห็ดอยู่สองสามดอกครับ ก็เลย
ไปสังหอมเนาะ
ไปบ้านสังหอมครับ ไปบ้านสังหอมก็ได้หลายดอกอยู่เนาะสาวก้อย นะ ก็ได้พอได้แกงครับพี่น้อง ก็สิเอาไปแกงเนาะสาวก้อย
จ้า
พ้อกันอยู่เฮือนพุ้นนะครับ เดี๋ยวสิไป ตัวเก่าก็ยังอยู่เนาะ ตัวได้ไปเมื่อวานครับ ก็สิไปแกงใส่กันกับตัวนั้นนำครับ ของเมื่อวานก็สิประมาณนี้เนาะสาวก้อย
จ้า
หาเห็ดสองมื้อได้แกงหนึ่งครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านพุ้นนะครับพี่น้อง ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ
จ้า นี่จ้าพี่น้อง สองมื้อ
เห็ดที่ได้ครับ
ของมื้อวานนำเนาะ
เห็ดเมื่อวานกับเห็ดมื้อนี้เนาะสาวก้อย
จ้า สองมื้อได้แกงหนึ่ง
รวมกันก็ได้แกงหนึ่งครับ
ดอกงามอยู่จ้ะ
มื้อนี้ครับ พี่น้องเพิ่นก็ไปกันหลายเนาะ
จ้ะ
คนหลายครับมื้อนี้ เห็ดก็ห่างๆครับ เห็ดก็เห็นหม่องละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ
ห่างแฮงครับ มื้อนี้ย่างจนเมื่อยครับ ย่างแต่เช้าจนเที่ยงครับพี่น้อง ได้เห็ดเหาะหนึ่งเนาะ บ่ได้ฮอดพอคลิปครับ ก็เลยเอามาแกงนำครับมื้อนี้ เห็ดรอบแรกของปีครับ เห็ดเผิ้งแดงซี่แดงน้อย
พอแต่ได้กินจ้ะพี่น้องรอบแรก พี่น้อง ส้มติ๋วที่เก็บมาเนาะ ใส่พริกจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ
มีส้ม มีพริก แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็ผงชูรสครับ ก็รอเพิ่นสุกเนาะสาวก้อยครับ จ้ะ จั่งค่อยใส่หอมครับ
ค่อยใส่ใบแมงลักจ้ะพี่น้อง
เห็ดสองมื้อก็ได้แกงใหญ่อยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
รอบนี้ก็พอแต่ได้แกงครับพี่น้อง ต้องรอรอบหน้าเนาะ
จ้ะ
พี่น้องท่านใดอยากก็รอรอบหน้าไปก่อนครับ รอบนี้ได้บ่หลายครับ รอเพิ่นสุกเนาะสาวก้อยบัดนี้ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อครับ
จ้ะ
นะพี่น้อง สุกแล้วครับ
จะได้แมงลัก เก็บมาแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง เก็บมาแป๊บเดียวเหี่ยวเลยเนาะ แดดแฮง
แดดฮ้อนครับ แดดแฮง
ปงได้เลยจ้ะพี่น้อง
หาเห็ดก็ฮ้อนเมื่อยเนาะ
จ้ะ
เห็ดบ่เห็นแฮงแต่เมื่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ ดอกเหลืองหุยๆ อยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็ดเผิ้งแดงซี่แดงน้อยครับ ปงได้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
ครับพี่น้อง แกงเห็ดก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ แกงเห็ดแดงซี่แดงน้อยครับ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับ ก็เลยเอามาแกงนำ แกงแล้วก็ได้ถ้วยหนึ่งพอดีครับ หาแต่เช้าจนฮอดเที่ยงฮอดบ่ายครับพี่น้อง เที่ยงบ่ายมาก็ฮ้อนอ้าวแฮงครับในป่า เห็ดก็เห็นห่างๆ ครับ เห็นหม่องละดอก ก็เลยพากันกลับมาบ้านมาเอามาแกงครับมื้อนี้ รอบแรกของปีครับ กำลังสิได้กินครับ เห็ดเผิ้งแดงซี่ ออกอยู่ครับพี่น้อง ออกบ่หลาย ออกห่างๆ คนได้ก็ได้อยู่ครับ ผู้บ่ได้ก็มีครับ บ่าวนัดก็ได้บ่หลายครับมื้อนี้ เอาละครับ คลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 7 เมษายน ปี พ.ศ. 2567 ครับ คลิปนี้ก็ไปหาเห็ดแล้วก็เอามาแกงครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ เอาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ